เพราะว่าบางทีน้องเขาหาหมอเสร็จก็นู่นแหละประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนู่นแหละ
ผมไปพัทยา
ตอนนี้สวัสดีครับ
อ๋อไปพัทยาเขาหมอเคยใช่ไหม
สวัสดีท่านผู้ชม
อ๋อจ้ะโอเค
ที่เข้ามาติดตามนะครับ วันนี้จะรีวิวการนั่งรถแท็กซี่จากบขสนางรองไปที่ โรงพยาบาลนางรอง เปิดประตูแล้วก็กำลังขึ้นไปนั่ง นะฮะ ภาพบรรยากาศโดยรวมภายในรถนะครับ ก็ก็ค่ารถจากบขสนางรองไป โรงพยาบาลนางรองรถแท็กซี่ก็สองคนก็หนึ่งร้อยบาทนะตกคนละห้าสิบบาทพอดี ครับ รถก็ถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพกับราคาหนึ่งร้อยบาท ก็รถก็วิ่งไป ตามราคามิเตอร์ของรถแท็กซี่เลยนะครับ ร้อยหนึ่งครับ โอเคครับ
คือตัวแม่
หืม
คือตัวแม่
ขอบคุณครับพี่ ลืมปิดกระเป๋าตังค์
เข้าบ้านพ่อจักบาทวะน่ะ
บ่รู้อะ กว่ามื้อนี้กูสิเสียเงินหลายอยู่